A ต่อไปก็ B เขียนดีๆตั้งใจลูก C ตั้งใจเขียนสิ เขียนเร็วๆให้เสร็จเร็วๆไม่ต้องลบหรอก C เร็วๆ C ค่อยๆเขียน D จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเร็วๆๆ C อ่ะ D ครับ ต่อไปตัว E โอเค เนี่ยตั้งใจดีมาก E F G
อืมที่ไหนอะ
G ก็เป็น C แล้วก็โค้งขึ้นไง แล้วก็มีขีด นั่นแหละขึ้นมาอีก G โอเค แล้วก็ H H
เอสไหนอะ
H ไหนอะเร็วๆ H ทำดีๆตั้งใจ แล้วก็ I ต่อไปตัว I J ต่อไปก็ J I เสร็จแล้วก็ J J เหมือนตะขอใช่ไหม J แล้วก็ K K K เขียนได้ไหม K โอเค L อู้ M M แล้วก็ N เขียนดีๆลูก ต่อไปตรงนั้นเลย N เล็กๆสิเอาใหม่ N แล้วก็ O เร็วๆ จะเสร็จแล้ว จะใกล้เสร็จแล้ว O O N อ่ะเอา N เสร็จแล้วก็ O ครับ O N O แล้วก็ P P แล้วก็ Q Q Q ไงนะ Q แล้วก็ R เร็วๆสิเร็วๆสิสิ
R Q แล้วก็
R R R แล้วก็ S S snake อะ S น่ะเร็ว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  S แล้วก็ T
ทีละ
T ขีดทีนึงก็มีหัวไง S T T แล้วเร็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 วขีดทีนึงก็มีหัวข้างบน
ขีด ขีดทีดิน
U U ต่อเลย U เร็วเร็วเร็ว U โค้งๆไง
ดูไหน
U นี่เอา V ก็ได้เอา V แหลมแหลมมา V เร็วจะ X Y Z เร็วเร็ว T U V เร็วโอ้ย